โค้ชอัยย์บอกต่อใช้ LINE Ads ยังไงให้ปัง ต้องมาทำความรู้จักพื้นที่โฆษณาที่อยู่บน LINE กันก่อน หนึ่ง Home Tab พื้นที่โฆษณาที่อยู่ในหน้าแรกของแอปพลิเคชัน สอง Chat List แสดงผลบนช่องแชท ใครๆก็เข้ามาเห็นแน่นอน สาม LINE Room สำหรับคนที่ชอบดูคอนเทนต์สดใหม่ และ สี่ LINE Today สำหรับสายอ่านข่าวมีโฆษณาเข้ามาแทรก รับรองว่าเห็นแน่ๆ ห้า Wallet Tab สำหรับคนที่ชอบใช้จ่ายผ่าน Rabbit Line Pay หรือชอบซื้อไอเทมต่างๆ บนแอปพลิเคชัน LINE และ หก Open Chat สายแชทสายคุย มีโฆษณาเข้าไปแทรกในนั้นด้วยนะ และสุดท้าย เจ็ด อัลบั้ม คนที่ชอบดูรูปภาพ เก็บรูปภาพ คุณอาจจะเจอโฆษณาแทรกอยู่ตรงนั้นได้ ซึ่งรูปแบบโฆษณาบน LINE Ads จะเป็นการเลือกพื้นที่โฆษณาอัตโนมัติ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดจากวัตถุประสงค์แคมเปญและกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกไว้ โดยใช้อัลกอริทึมของ LINE โดยเฉพาะ รู้แล้วอย่ารอช้า ทำตามโค้ชอัยย์เลย